ไผน้อสิบ่เบิ่งในข่าว
คันบ่เอาของสิเอาเงินทางใดมาจ่าย เศรษฐกิจก็แนวนี้
แน่ เงินกับของมันสิบ่คือกันบ่ เฮ็ดหา ซื้อแม่มันข้าวเม็ดที่หนึ่งมาไว้ถ้าหุงกิน
เท่านั้นตั่ว ข้าวเหนียวนี่สิกินปานใด เบาหวานขึ้นพอดี
<laughs>
นึ่งคุมื้อเบาหวานขึ้นแหล้ว
ซื้อข้าวก่ำมาแหน่ซื้อข้าวสารเจ้ามันข้าวเหนียว ขาวมาแหน่
เออ
นึ่งปนกันไปติยามอยาก
อยากได้หยังก็ไปบอกร้านค้าเขาติว่า เออ เอานี่มาเด้อ
มันบ่เน่าดอก
ข้อยสิรูด เขาก็ซื้อมาให้เจ้าแล้วตั่ว เขาจะสั่งเขา
ได้ก็ได้แต่นำเฉพาะ เขตเว้ย
ตลาดไทติล่ะ อาหารสดก็รูดได้ก็ยังไคเนาะ
อืม
พวกหมูหมากาไก่หมู มันก็สิรูดได้ตั่ว อาหาร
คือสิรูดได้ตั่ว
เนาะ
อืม
บ่แม่นแต่อาหารแห้ง
นำแม่ก็ มีของพ่อใหญ่บัวติเนาะ พ่อใหญ่บัวก็บ่ไปรูดพอเที่ยก็มีแต่แต่เราติเนาะสิไปรูดมาให้
<laughs>
เอาอิหยังล่ะ
แต่ว่าคันว่าใช้ใบหน้าสแกนนี่ข้อยก็ซังอยู่เดะ
อืม พ่อใหญ่บัวเลาสิรูดเอาอิหยังล่ะ เอาทองเป็นหยังล่ะเฒ่า
บ่ได้ติ
บ่ได้บ่
อือ
โอ๊ย
น้ำมันรถเขาก็บ่ให้ ได้แต่น้ำมันพืช
อืม